คิดตามธรรมชาติก็คือนี่ยืมปากก็พูดก็คือเช่นจู่ๆนั่งอยู่งี้ แล้วก็ ใจมันก็สั่งให้กายทำอย่างนี้ เดินมา เดินมานี่ เออทำอย่างนี้บ้าง เออยืนอย่างนี้บ้าง อย่างนี้บ้างทำอย่างนี้บ้าง อย่างนี้เขาเรียกคิดตามธรรมชาติก็ไอ้ไอ้เฮียก็อยากทำงี้แต่ว่าพอกูทำพอมึงเห็นกู มึงก็คิดตามธรรมชาตินะ แต่ในการคิดตามธรรมชาติ ถ้าเอาภาษาไปสวมทับความคิดมึง เขาเรียกว่า เห็นแล้ว พอใจ กับไม่พอใจ เป็นไงกระตุกจิตกระชากใจดีไหม หน้าเรียบท้องแบนเพราะ แดกข้าวน้อย คุณนายกินไข่เจียวกับ แกงส้มอันนี้พูดเล่นนะครับท่านไม่ให้ท่านให้ผมกินดีอยู่ดีมากๆนี่คือคิดตามธรรมชาติก็คือ ใจมันสั่งให้กายเคลื่อนไหวนี่เอาสมมติว่าพูดนะ แต่จริงๆคำว่าใจสั่งให้กายเคลื่อนไหวนี่ประโยคนี้ไม่มีอยู่จริงนะ เวลามึงฟังเรื่องนี้นะไอชาติหมา กูขอด่ามึงเลยไม่ว่าจะเป็นคนมีหีมีควยกูขอเรียกว่าไอชาติหมาแล้วกัน มึงจงจำไว้ทุกเรื่องที่กูพูดนี่นะ ทุกเรื่องที่กูพูดมึงอย่าไปเข้าใจหรือสรุปว่ามันเป็นเรื่องความมีไม่มีสุขทุกข์คิดหรือไม่คิดนะอย่านะอย่าสรุปนะเออไอ อย่าสรุปนะไอพวกชาติหมาชาตินรกทั้งหลายแหล่ ด่าเพื่อเป็นอรหันต์เนี่ยป้ายที่ต้องถือไว้ปล่อยไม่ได้เลยพูดทีก็ต้องชูทีอย่าสรุปไอสัตว์ ฟังจนกว่าจะรู้ว่าตัวเองกำลังคิดตามกูหรือคิดเหี้ยอะไรขึ้นมาอยู่มึงฟังกูมึงก็นั่งขยับนี่คันหีผู้หญิงเนี่ยเวลาคันหีไม่ค่อยกล้าเกาหรอกมันอายแต่ผู้ชายคันควยมันเอามือล้วงกระเป๋าเกาควยในกระเป๋ากางเกงกูเนี่ยกางเกงที่มันไม่มีกระเป๋าจะคันควยเกาไม่ได้กูต้องหันหลังเอามือล้วงเข้าไปข้างในเกา แต่ผู้หญิงเวลาคันตูดคันหีมันก็หยุด หยาย ไอ้ตุ่ม อะไรกันเนี่ยล้อเล่นนะครับ กราบหนึ่งกราบสองและกราบสาม หลายๆคนก็บอกอย่าฟังธรรมะอาจารย์แดงนะฟังแล้วตกนรกเพราะมันมันเป็นคนเหี้ยกูเป็นสัตว์สัตว์นรกชิงหมาเกิดโอ้โหเขาด่ากูแรงๆเยอะ ในโลกโซเชียลโซเชียลนะกูไม่สนใจ ด่าก็ด่าไปอยู่ไม่นานก็ตายแล้วกูก็ยัง ไฮ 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 ไฮเอาไฮเชียบเชียบนั่นมันไปเฮเรือซะแล้ว มึงเคยเห็นใครแสดงธรรมะแบบกูไหมดูไปแล้วเลยไม่รู้กูพูดเล่นพูดจริงกูกูบอกแล้วไอ้เหี้ยเวลาฟังเนี่ยนะมึงจะต้องจำไอ้ป้ายส้นตีนไอ้เหี้ยเนี่ยไว้เยอะๆเลยไอ้สัตว์อีดอกทอง ฮะวาสนากูชอบด่า เอาละทีนี้มา เข้าใจนะไอ้เรื่องการคิดตามธรรมชาติเนี่ย พอมึงหลับตาแล้วเอามืออุดหูนะหลับตาแล้วมึงเอามืออุดหู นับหนึ่งสองสามลืมตาอุดหูหนึ่งสองสาม เป็นอรหันต์ในขณะจิตแรกเลยเพราะมึง มึงเห็นเนี่ยมึงเห็นด้วยความคิดนายสัตว์ ฮ่ามึงได้ยินด้วยความคิดนายสัตว์ อ้าวมึงพอมึงเปิดมา เสียงนี้น่าเกลียดกูตดเอง เห็นไหม พอมึงได้ยินเสียง แบบนี้มันมึงแปลไปเลยพอมึงหลับตานะ หนึ่งสองสาม เอว เอวแบะแบะ แบะ มึงใช้ความคิดตีความเลยไอ้เหี้ยแบะแบะคือแพะแมวคือแมวเพราะนี่แม่งมันตด มึงอย่าไปคิดว่า ตามันเห็นแล้วตามันรู้เรื่องนะความคิดนะแต่มึงอย่าสรุปอย่างนี้เอาง่ายๆเอาตากับหูดีกว่าไอ้ลิ้นกับกายใจไม่เอาไม่ต้องเอามึงเข้าใจไหม ไม่มีใครสอนมันอย่างนี้หรอกแต่มึงฟังกูมึงเข้าใจอะไรไม่ได้เพราะหนึ่งกูไม่มีเนื้อหาสอนไอ้สัตว์อีดอกทอง มึงชอบไปฟังเรื่องฝึกสติเดินจงกรม จะเอารู้แบบไม่เผลอไม่หลงเอาเหี้ยอะไรถ้ามึงเข้าใจอย่างนี้ไอ้สัตว์แล้วมีใครไปทำอะไรกับที่ไหนอ่ะ เลิกสอนได้แล้วครูบาอาจารย์ ที่ไปสอนให้คนเนี่ย หยุดคิดหยุดนึกฝึกสติรู้แบบไม่เผลอไม่หลงรู้ให้ถูกต้องอย่าหนีไปคิดอย่าไปลักขโมยคิดอะไรทั้งสิ้นน่ะ บ้าบอคอแตกไอ้เหี้ยเพราะมันไม่เข้าใจไง มันสอนธรรมะประเภทคนไปฟังธรรมะแบบนี้คือบัวประเภทสามกับสี่บัวใต้น้ำติดดินหินทับอยู่มันชอบฟังนะแล้วแม่งก็จำมาเป็นอาจารย์พูดสอนต่อถึงไม่เป็นอาจารย์มันชอบไปพิมพ์คอมเมนต์คอมเมนต์ แล้วก็พูดไปเรื่อยเปื่อยไอ้เหี้ยหน้าไม่อายไอ้สัตว์ไม่รู้เรื่องเหี้ยแล้วไม่เข้าใจหรอกมึง เพราะมึงสุดโต่งไงปัญญาไม่ถึง ดังนั้นป้ายอันนี้จากนี้ไปกูมีป้ายใหม่แล้วป้ายนี้แม่งต้องใช้อีกอย่างน้อยหนึ่งแสนคลิป ป้ายอันนี้ต้องใช้อีกอย่างน้อยหนึ่งแสนคลิป มึงอยู่ให้หนึ่งถึงหนึ่งแสนวันนะ เขาว่าอายุคนแม่งประมาณไม่เกินห้าหมื่นวัน นะ ถ้ากลับมึงยังมีสองชั่วอายุมึงอยู่ไหมมึงจะได้รู้กูว่ากูพูดจริงป่ะ จะต้องชูไอ้ป้ายส้นตีนไอ้เหี้ย